วันนี้จะมาทำต้มยำไก่ค่ะ คุณพ่ออยากกินก่อนอื่นก็เอาไก่ไปล้างน้ำให้สะอาด
ก่อน
แล้วก็ไปเตรียมเครื่องใส่ต้มยำระหว่างทำกับข้าวอยู่เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาแว่นก็จะมาเปิดเครื่องยนต์ดูดฝุ่นตัวนี้ไว้เลย
ก่อน
ตัวที่แว่นใช้อยู่จะเป็นของแบรนด์xiaomi นะคะนี้จะใช้ดีมากเพราะว่ากวาดและถูในขั้นตอนประหยัดเวลาได้เยอะเลยเอาจริงๆนะงานบ้านที่แว่นขี้เกียจที่สุดเลยก็คือการถูบ้านนี่แหละไม่ชอบมาก
ตัว เดียว เอา และ
แต่ว่าถ้าจำเป็นก็ต้องได้ทำพอมีเจ้าตัวนี้แล้วชีวิตสบายขึ้นเยอะเลย
แต่ พอ
ไม่ว่าบ้านจะมีฝุ่นเยอะและสกปรกแค่ไหนตัวนี้ก็กวาดแรงดูดของเขาเนี่ยตั้ง
เรียบ
2,000 PA
แบตเตอรี่
นี่ก็อึด 2,600ใช้งานได้
แอม
110 นาทีเนี่ยเราทำกับข้าวอยู่เราก็ปล่อยให้น้องทำงานไปนะคะต้มยำของเราก็ใส่เครื่องต้มยำไปจุกๆเลยเห็ดฟางใส่ไก่แล้วก็ปรุงเครื่องปรุงตามใจเลย
เรา นี่ ใส่
แล้วแว่นก็จะไปทำนู่นทำนี่ของแว่นนั่นแหละตอนเช้างานก็จะเยอะนิดนึง
ตอน
พอต้มยำเสร็จแล้วนะแว่นก็จะชิมดูว่าอร่อยหรือยัง ต้องปรุงอะไรเพิ่มหรือเปล่าพอคิดว่าอร่อยแล้วก็ปิดไฟแล้วก็ไปทำอย่างอื่นเจ้า
พอ มาดู
robot ตัวนี้กันค่ะทุกคนความสะอาดทุกจุดจริงๆว่าจะเป็นใต้ชั้นวางของใต้โต๊ะใต้เตียงใต้โซฟาก็ยังมุดเข้าไปทำความสะอาดอย่างที่ไม่มีจุดบอด
ทำ ไม่ เขา
แล้วแม่ก็จะมาเก็บขวดนมมาล้างขวดนมให้ลูกแล้วก็อบขวดนม ขวดนมนี่คือล้างทุกวันอบทุกวันเลยนะคะเดี๋ยวให้โตอีกหน่อยแม่จะให้ฝึกล้างเองและทำงานเสร็จแล้วบ้านก็จะเงาวิบวับสะอาดอย่างนี้เลยทำความสะอาดเสร็จแล้วน้องก็กลับเข้าบ้านไปชาร์จแบตเติมพลังบ้านของแว่นก็จะสะอาดแบบนี้ทุกๆวันเลย
เดี๋ยว พอ พอ แล้ว แล้ว
ตัวเครื่องก็มีความบางเบาความหนาเพียง7เซนติเมตรถังเก็บฝุ่น
ถัง
400 ml นี่ก็คือเป็นฝุ่นที่ดูดมาจากเมื่อกี้เนี่ยแกะออกมาทำความสะอาดก็ง่ายๆอย่างนี้เลยก็จะเป็นผ้าไว้รองถูพื้นนะคะเราก็สามารถแกะออกมาซักได้และอันนี้ก็เป็นถังเก็บน้ำเพื่อที่จะเอาไว้ถูพื้นนะคะผ้านี้ก็ซักได้ง่าย
เวลา อันนี้ เรา และ ส่วน
ๆ อย่างนี้เลยสะอาดแล้วก็จะเอาไปตากแดดหรือว่าจะเอาใส่ไว้แบบนี้แล้วไปถูต่อก็ได้แบบมันใช้งานง่ายมากอยากให้มีติดบ้านทุกคนเลยแถมเสียงรบกวนยังไม่รบกวนเวลานอนและเวลาทำงานของเราวิธีประกอบแว่นก็จะประกอบเข้าง่ายๆอย่างนี้เลย
พอ คือแบบเนี่ย แทบ ต่ำ นี้
แล้วก็กดปุ่มให้ทำงาน แต่ตรงนี้เราทำความสะอาดไปแล้วนะ เดี๋ยวเราจะไปทำอีกที่หนึ่งเนี่ย ตรงนี้กดไปเลยแล้วแว่นก็จะไปเตรียมตัวนอนแล้วเข้าห้องก็ต้องเปิดเบาๆนะคะ
ก่อนค่ะ
เดี๋ยวน้องเชอเวลาน้องเชอนอนก็จะกลิ้งทั่วห้องเลยมานอนอยู่ตรงใต้ๆอย่างลูกหลับก็ได้โอกาสของแม่ที่จะตัดเล็บให้ลูกต้องระวังมากๆนะคะ
ตื่น จอบค่ะ อย่างนี้
กลัวตัดโดนหนังแล้วก็น้องจะเตอะเรียบร้อยค่ะ หมดกันเวลานอนของแม่
อ๋อ และหุ่นยนต์ดูดฝุ่นยังสามารถควบคุมผ่านแอป รองรับการสั่งงานและแจ้งเตือนด้วยเสียงและยังสามารถตั้งเวลาได้
เสียง